ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีการ สร้างขวัญกำลังใจให้แก่พนักงานมาฝากนะครับ วิธีสร้างขวัญกำลังใจ ถ้าเรามีหลักยึดว่าคนทุกคนมีศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์ตามที่มีบทบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญและปฏิบัติให้เป็นไปตามแนวทางความคิดพื้นฐานนี้แล้ว ก็จะช่วยให้เราไม่หลงทางในการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่พนักงาน ทั้งจะต้องมีความเชื่อมั่นว่าคนเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุด และปฏิบัติต่อพนักงานดังต่อไปนี้ 1. จัดให้มีสภาพแวดล้อมการทำงานให้น่าอยู่และน่าทำงาน ซึ่งจะเห็นได้ว่าบริษัทหรือโรงงานของญี่ปุ่นจะให้ความสำคัญมาก มีอาคารสถานที่ซึ่งสะดวกสบายในการทำงาน มีห้องน้ำสะอาด ห้องอาหารและสถานที่พักผ่อน มีบริเวณที่ปลูกต้นไม้ร่มรื่น เขียวขจี สบายตาสบายใจ ต่างจากโรงงานที่นำพนักงานเข้ามาอยู่ด้วยกันอย่างแออัดยัดเยียด ต้องนั่งนอนพักกลางวันบนทางเท้าหรือซอกตึก 2. จัดแบ่งงานให้ชัดเจน โดยกำหนดหน้าที่ให้รู้ชัดว่าพนักงานคนใดได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไร สิ่งใดสามารถทำได้หรือไม่ หรือไม่ได้ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการก้าวก่ายหน้าที่มีความขัดแย้งระหว่างกัน ในประการสำคัญจะต้องให้พนักงานรู้ถึงมาตรฐานของงานเพื่อที่จะได้ทำงานให้เกิดผลตามที่ได้ตกลงร่วมกัน ไม่เกิดความคาดหวังที่ต่างกันอันจะนำไปสู่ความพึงพอใจในคุณภาพของงานร่วมกัน 3. สร้างความพึงพอใจในการทำงาน ด้วยการจัดการให้ตรงตามความรู้ความสามารถและความสนใจเพื่อให้พนักงานมีความสุขที่สนุกกับงานเพราะได้มีความภูมิใจและชื่นชมในผลสำเร็จของงานแทนที่จะได้รับคำตำหนิบ่นจากหัวหน้าเพราะทำงานที่ไม่ถนัดและเกิดความผิดพลาด ถ้าพนักงานทำงานด้วยใจรักเขาก็จะทำงานอย่างทุ่มเทเช่นเดียวกับงานอดิเรกซึ่งเป็นงานที่เขาเลือกเอง 4. ให้ความยกย่องชมเชยและบำเหน็จความดีความชอบอย่างเหมาะสมเพื่อเป็นการตอบแทนการทำคุณประโยชน์ให้แก่หน่วยงานไม่ให้เกิดความคิดว่าหัวหน้ามุ่งแต่จะใช้งานอย่างหัวปักหัวปำแต่ไม่คำนึงถึงคุณค่าของคน เป็นการแสดงถึงการขาดความจริงใจ การยกย่องต้องเป็นไปตามความจริงไม่ใช่การเยินยอแบบหลอกใช้ ทั้งจะต้องให้เป็นที่ล่วงรู้โดยทั่วไปมิใช่ชมเชยกันเมื่ออยู่ตามลำพัง ควรชมเชยในที่เปิดเผยต่อหน้าเพื่อนร่วมงานหรือในที่ประชุม 5 ให้โอกาสแก่พนักงานซึ่งมีผลการปฏิบัติงานดีและมีศักยภาพสูงได้รับพิจารณาเลื่อนขั้นหรือตำแหน่งด้วยการร่วมกันวางแผนพัฒนาความก้าวหน้า และให้การพัฒนาความรู้ความสามารถด้วยวิธีการหนึ่งวิธีใดที่เหมาะสม 6 ให้ความเอาใจใส่ดูแลความเป็นอยู่และทุกข์สุขในการทำงานของพนักงานทุกคนอย่างทั่วถึง ด้วยการออกพบปะพูดจากับพนักงานบ้างตามโอกาสและความเหมาะสม ซึ่งจะต้องปฏิบัติด้วยความจริงใจและมีอัธยาศัยไมตรีไม่ใช่แบบหาเสียงเลือกตั้งเป็นครั้งคราว 7. ให้โอกาสในการแสดงความคิดเห็นและมีอิสระในการคิดสร้างสรรค์ปรับปรุงงานด้วยการจัดให้มีระบบข้อเสนอแนะและพัฒนาให้เป็นระบบไคเซนที่คิดปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง 8 ให้โอกาสในการร้องทุกข์โดยมีระบบการร้องทุกข์ตามขั้นตอนและช่วยเหลือแก้ปัญหาให้ตามความเหมาะสมด้วยความเห็นอกเห็นใจ ครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ